สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จอยจะพาไป ทำอะไร วันนี้จอยจะพาไปเอ่อ ไปเตรียมของไปซื้อของเข้าร้านนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จอยจะเปิดร้านนะคะ เอ่อก็จะมีไปซื้อของก็จะมีเอ่อ พวกไก่ พวกเอ่อเนื้อพวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อสัตว์แล้วก็พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องเปิดร้านพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้มันจะจะจะแบบว่า จะไม่มีเวลาเตรียมวันนี้จอยก็ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้เนาะอย่างจอยขายพรุ่งนี้วันนี้จอยก็ต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้ เอ่อแต่ตอนนี้จอยจะออกไปซื้อของก่อนว่า จะมีอะไรบ้าง รถก็จะขับเองนะคะทุกคน ขับเองทำเองทุกอย่างค่ะ เตรียมของ ซื้อของเสร็จ ก็ต้องเอามาหั่น ทุกอย่างทำเองหมดทุกอย่างค่ะ จะไม่มีผู้ช่วย แฟนจอยก็จะช่วยเฉพาะ ทำพวกเรื่องเอกสารอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนทุกอย่างในครัวคือจอยทำเองหมดเลยนะคะทุกคน เหนื่อยหน่อยค่ะ ไม่มีเวลา บางวันนะ ลูกค้าเยอะๆอาจจะไม่เหนื่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มชินแล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้ไงว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าคนมันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ การค้าการขายมันก็มีกราฟขึ้นกราฟลงเนาะ เราก็ต้องทำใจ วันไหนขายได้เยอะแล้วก็เก็บเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขับรถจากบ้านจอยไปร้านที่ซื้อของก็ประมาณ ห้านาทีก็ถึงค่ะทุกคนตรงที่ตลาดที่จอยขายของทุกวันอ่ะ ก็เนี่ย ประมาณห้านาทีก็ถึง เริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคนที่นอร์เวย์อ่ะ ภาคเหนือ ใบมงใบไม้เริ่มเป็นสีเหลืองหมดละ ใบไม้ร่วงหมดละ เดี๋ยวจอยจะเอาเอ่อเอาเสื้อผ้าของน้องโซเฟียที่ตัวเล็กๆ แล้วก็เสื้อผ้าของจอยที่จอยไม่ค่อยได้ใส่แล้วอ่ะ จอยจะเอามาทิ้งตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเอ่อที่ใส่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะจอยจะใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอามาทิ้งตรงนี้ แล้วก็จะมีคนมาเอาไปแบบว่าบริจาคคนที่เขาไม่มีจะใส่อะเนาะเขาก็จะเอาไปเลือก ก็ใส่ถุงแบบนี้ จอยก็จะเอาขวดไปขายนะคะทุกคน ขวดเบียร์ ขวดโค้ก ขวด ขวดน้ำอัดลมของพี่แฟรงค์อะค่ะ เดี๋ยวจะจะเอาไปขาย ได้ก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะวันเนี้ย ขยะเอามาขายค่ะ โอเคทุกคน จะไปดูตรงตอนที่จอยกลับไปถึงร้านเนาะว่าจอยจะ ได้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะทุกคน วันนี้จะไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าร้านมาค่ะ ก็ได้เนื้อหมูเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ อันนี้เขาหั่นเป็นชิ้นๆมาเรียบร้อยแล้วจะไม่ต้องมานั่งหั่นเนาะ ไม่ต้องเสียเวลา เอาแบบสำเร็จเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อบดที่จะมาทำไส้ป่อเปี๊ยะนะคะ ก็ได้มาสิบสองแพ็ค เพราะว่าจะมีเหลืออยู่ในตู้เย็นอยู่เนาะก็อันนี้ก็พอ เนื้อไก่ก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะทุกคนจะใช้หลายกิโลเลยอะสามวันขายแบบ เยอะมากอะ แพ็คหนึ่งนี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม ก็อาทิตย์หนึ่งก็ใช้ประมาณ ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งสิขายสามวันก็จะขายประมาณ เอ่อหนึ่งสองสามประมาณสิบเกือบยี่สิบกิโลค่ะไก่ไก่ขายดีเพราะว่าเราต้องเอามาทำไก่ทอดเนาะ นั่นแหละ ซื้อไก่บดมาด้วยไก่บดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไก่บดไก่บดมาทำไส้เกี๊ยว ไส้เกี๊ยวก็จะใช้ประมาณ สิบแพ็คแพ็คละสี่ร้อยกรัมก็ สี่พันสี่กิโล ประมาณสี่กิโล ต่อแบบขายสามวันนะหมักแล้วก็ขายสองวันก็หมดแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้หมักเพิ่ม โอเคมาแกะทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างมือฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะ แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะใส่ถุงมือให้เรียบร้อย มาทำกันเลย เนี่ยค่ะจะใช้แบบว่าสะดวกสะดวกเพราะว่า เพราะว่าอะไร จะไม่มีเวลาไปนั่งบดเองหรอกค่ะทุกคน
นี่ค่ะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เนาะ วิธีหมักจะเคยหมักให้ดูแล้วนะคะ หมักไก่เกี๊ยวอ่ะไก่ใส่เกี๊ยวอ่ะ วันนี้ขออนุญาตไม่บอกไม่ไม่ไม่อธิบายอีกนะคะ แค่มา แค่มาทำให้ดูว่าเออ จะเตรียมของแบบไหนแค่นั้นเองนะวันนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ
เราก็ได้เอาเวลาที่แบบว่า ว่างๆอ่ะไปทำตอบคอมเมนต์คุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ก็สนุกดีค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหมักไก่ไว้ใส่เกี๊ยวจอยก็จะมาหั่นไก่นะคะ จอยจะมาหั่นไก่ ไก่อย่างเงี้ยค่ะ หั่นไก่เนี่ยก็จะหั่นแบบว่า เอาไว้ใส่ทำเป็นไก่ทอดไข่ไก่ชุบแป้งทอดแล้วก็เอาไว้เป็นไก่ที่แบบว่าทำแกงพะแนงเอาไว้เป็นไก่ที่ทำผัดเปรี้ยวหวานพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
คลิปนี้จะจะอัดแบบยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดออกเอา เดี๋ยวจะไปตัดออกทำแบบวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันไหนเราไก่อันไหนเราจะทำแบบว่าเป็นเอาไว้ผัดเม็ดมะม่วงหรืออะไรเราก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชิ้น ทำชิ้นประมาณแค่นี้ค่ะ
ถามว่าได้กำไรเยอะไหมต่อวัน มันก็พอได้ค่ะทุกคนกำไรอะแต่ว่า เราไม่ได้เอากำไรเยอะค่ะมันก็พออยู่ได้เอาเราเอาแค่ เอาแค่ร้านเราพออยู่ได้แล้วก็ มีลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขายแพงมากลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยซื้อเนาะ เขาก็จะแบบไปซื้ออาหารกลางวันที่อื่นแบบถูกกว่าเรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออาหารร้อนก็มีหลายร้านเนาะ มีหลายร้านให้ลูกค้าเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใครที่ชอบกินอาหารพวกทอดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาร้านจอย นี่ค่ะการทำงานที่อยู่ ที่เนี่ยเราต้องมี plan เราต้องวาง plan ว่าเออวันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องวาง วาง plan ไว้ให้ไว้ล่วงหน้าว่าเออเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่วางแผนเนี่ย ถึงเวลาเปิดร้านแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะฉุกละหุกมันก็จะเหนื่อยเนาะเพราะว่าเราไม่มีลูกจ้างไงเราทำคนเดียวไง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ จอยไม่คิดว่าจอยจะมาถึงขั้นนี้นะคะ แต่ตอนแรกจอยคิดว่าจอยจะทำแค่แบบว่าเออทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำไปทำมามันมาถึงขั้นนี้ จอยก็เริ่มจะสนุกกับมัน เริ่มจะแบบว่าลุ้นกับมันว่ามันเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แล้วก็เหลือ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหลือด่าน ไม่ใช่ด่านสุดท้ายสิทุกคน ด่านสุดท้ายก็คือเราต้องเก็บเหรียญเนาะ แต่ด่านนี้จอยแบบว่า จะขอให้มันผ่าน สี่พัน ชั่วโมงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เพื่อนๆเข้ามาดูคลิป ดูคลิปให้จบด้วยนะคะทุกคน จอยเข้าไปดูคลิปเพื่อนๆนะจอยดูให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะว่าจอยอยากช่วยเพื่อนๆทุกคน อย่างเพื่อนที่เขามีโฆษณาเข้าแล้วอะไรเงี้ย จอยก็พยายามดูให้จบ เพื่อนๆจะได้แบบว่า ได้เหรียญเนาะ